กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้ยายหมวยก็มาขอจุดธูปไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางของหวยรัฐบาลเวียดนามหรือว่าหวยฮานอยนะจ๊ะสี่ฮานอยเนาะ ก็มีเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ยิงยาวไปถึงลาวพัฒนาด้วยนะจ๊ะวันนี้ ตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงเก้าแปดโมงครึ่งของไทยนะคะพี่น้องจ๋า ก็ตัวเลขก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก่อนอื่นนะคะ เรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เลขธูปหวยเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ความแม่นขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธา บุญต่างกันมีโชคต่างกัน แบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะพี่น้องจ๋า ก็อาจจะมีเข้าบ้าง อาจจะมีหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ตัวเลข ก็ออกมาสองตัวแล้วนะคะ ก็มีเลขสี่แล้วก็เลขสองนะคะ รอรุ้นอันสุดท้ายเด้อ บัดนี้เด้อว่ามันจะออกตัวใด เต้นเต้นเต้น รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบตามนะคะ ไม่ชอบผ่านได้เนาะ วันนี้จุดธูปให้นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์วันเริ่มต้นเดือนใหม่วันที่หนึ่งต้นเดือนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ อย่าลืมนะจ๊ะ เลขธูปเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสี่ยงโชค ความแม่นขึ้นอยู่กับความเชื่อและศรัทธา บุญต่างกันมีโชคต่างกัน แบ่งปันเผื่อมีโชคร่วมกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะ เลขอันที่สามกำลังเริ่มออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สี่สองอะไรเนาะ รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นเด้อแต่ว่า ลุ้นตั้งแต่เวียดนามไปถึง ลาวเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สี่สองเหมือนเลขศูนย์แล้วก็เหมือนเลขเก้ารอดูนะจ๊ะพี่น้องจ๋าว่ามันจะเป็นเลขตัวไหน โอ้ออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ สี่สอง ศูนย์นะคะพี่น้องจ๋าสี่สองศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านได้นะคะก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าเฮงเฮงรวยๆจ้า